สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้ ผมจะมานำเสนอการ บีทอาใส่คาบูเคเหลี่ยม ปากยี่แปดนะครับ ตัวนี้ ตรงนี้การเจาะสาย สองที นี่นะครับ สายออโต้ลูปนะครับ ผมจะเจาะตรงกลางนะครับ ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะครับ นี่ครับส่วนมาก เราเจาะข้างด้านข้าง ตัวนี้ผมเลือกเจาะด้านบนนะครับ นี่ครับทุกท่าน แล้วก็ ใช้ นี่ครับ ขันออกจากคาบูเดิมนะครับ บูทองเหลืองนะครับ ตัวนี้ครับ ขันออกจากคาบูเดิม ของบีทแดด แอล เอส นะครับ หาของเก่ามาใส่นะครับ โดยผมใช้สว่านนะครับ สว่านเล็กๆเจาะลงไปนะครับเจาะให้พอดีแล้วก็ใช้กาว กาวร้อน แปะลงไปด้วยนะครับ ได้พอดีเลยครับ นี่ครับ นี้แป้นผมจะใส่แป้น ใส่แป้นใหญ่นะครับ แป้นคอรีดใหญ่นะครับ สั่งมาจาก Lazada นะครับ ตรงนี้ มันสตาร์ทแล้วอัตราเร่งดีมากนะครับ นี่ครับ หลักการนะครับ โดยที่เราไม่ต้องสมถังนะครับ เราใช้ปั๊มเหมือนเดิมนะครับ มันจะได้ไม่ยุ่งยากนะครับ บูเคปากยี่แปดนะครับ พอดีเลยครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ